สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาส่ง ชุดไฟมาติดให้พ่อมาให้ท่านตำรวจนี่เป็น เพื่อนของลูกค้าเก่าเนาะของแกชื่ออะไรนะที่ลูกค้าเก่า6 ปีที่แล้ว
ผู้กองชาติผู้กองชาติ
ผู้กองชาติ6ประมาณกี่ปีครับ
อยู่ตลาดแกเข้าปีที่6
เข้าปีที่6นะที่แกใช้ของผมอยู่เนาะ
ครับ ครับครับ
ก็แนะนำท่านมาอีกตำรวจเหมือนกันนะครับ อ่ะจะมา test ชุดไฟชุดหมื่นนั่นแหละที่อยู่ในโปร 17,900 แต่ก่อนนั่นแหละอันนี้ลูกใหญ่นะตัวนี้จริงๆมันโปร 17,000 เด้แต่วันรถให้ท่านเป็นทางผ่านไปส่งของ จะไปติดปั๊มที่ขอนแก่นอีกนะครับ แถวแถวกระนวนนะนี่จะโมให้ดู อินเวอร์เตอร์โมเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือโมต้องไปเบิ่งในคลิปนะมันมีรายละเอียดที่ผมโมให้ดูขนานไดโอด แล้วก็ กาบพัดลมเพราะอะไรจริงๆอ่ะเขาทำ ดูดอากาศเข้าด้านนี้ให้ออกด้านนี้ แต่ความร้อนมันจะอั่งอยู่ในนี้อั่งเนาะ มันหมุนอ่ะมันออกไม่ได้ มันก็จะทำให้อุปกรณ์ไม่ทน ผมก็จะกลับออกให้ดูดอากาศเย็นเข้านี่ปุ๊บอากาศเสียออกนี่นี่คือถูกวิธีการทำงานของระบบ อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ นี่จะมา test ให้แกดู โมเรียบร้อยนะฟิตพวกตัดช็อตตัดมาดูใกล้ๆจะไปไกล นี่นะครับ เวลา ท่านที่เอาไปที่สั่งผมไปก็คือตัวนี้ผมจะไม่ให้ใช้เพราะว่ามันตัวบาง สวิตช์ตัวละ20 30มันไม่ทนก็เปิดไปเลย ก็ปิดเปิดตัวนี้ จำเป็นต้องใส่เบรกเกอร์เพราะไม่ทนจริงๆถ้าเราโมปุ๊บเราใส่มันไม่ ถ้าเราไม่ใส่เบรกเกอร์ มันก็จะร้องเดี๋ยวนะมัน ไม่พัง แต่มันไม่ดีดมันไม่มีตัวตัดไฟ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่หนึ่งประโยชน์ก็คือ ปิดเปิด สองใช้ในการตัดไฟสับสวิตช์ไฟนั่นแหละเพื่อป้องกัน การลัดวงจรของอุปกรณ์ นี่ก็ใส่ให้ดู ดูพัดลมนะครับ อินเวอร์เตอร์ modify ดูนี่จะใส่ถูกขั้วก่อน ใส่ถูกขั้วให้ดู ดูพัดลมทำงานเห็นไหม เดี๋ยวยืดเข้ายืดออกเดี๋ยวท่านผู้ชมตาลายเอานิ่งๆไหม เห็นไหม แล้วมาดูใกล้ๆดูควันดูควันนี่สีข้างนะ ดูตรงนี้ประกายไฟ เห็นไหมเห็นควันไหม นี่ดูว่าจะใช้ได้ไหม ดูข้าง ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหม ไฟขึ้น อีกรอบนึง มันจะ test ได้สองรอบจริงๆไหม protect ก็คือ จากแม่นี่คือ ทำให้ดู นะครับตัดเลย จะใช้ถูก ลองให้สองครั้ง นะครับ auto smart fan นะครับนี่ทำงานตอน ร้อน แต่ถ้าไม่ร้อนก็พัดลมจะหยุดไม่มีหนวกหูนะครับ ดูนะครั้งแรกจะพัดลมปื๊ดเช็คการทำงานของพัดลมก่อนจะวืดเลย เห็นไหมครับหนังวืดเลยแล้วก็จะหยุดการทำงาน ดูพัดลม ทีนี้ก็ทีมงานติดตั้งเดี๋ยวมาดูการติดตั้งอีกรอบแล้วก็จะเข้าระบบไฟบ้านกันเลยขอบคุณครับผม ที่ว่าปื้อป้าปื้อป้าเองอาจจะว่านะ นะครับผมวันนี้ก็มารีวิวกลางคืนนี่ครับชุด10,000 กว่าบาทนะพี่น้องใช้ไฟฟ้า220แต่ก็บอกท่านเรานั่นแหละว่าแบตเท่านี้ถ้าเปิดหมดอาจจะไม่ถึงเช้านะครับแต่ถ้าเปิดหลอดหนึ่งกับพัดลมตัวหนึ่งทีวีก็ถึงเช้านะครับ รับประกันอินเวอร์เตอร์โอ้อินเวอร์เตอร์ไม่รับประกันอินเวอร์เตอร์บอกเราแล้วอินเวอร์เตอร์ตามคลิปมาแหละ เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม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 
10,000 กว่าบาทเองเนาะลดได้ส่วนลดด้วย <laughs> ก็ท่านแนะนำมาจาก
ครับผมครับผม
ท่านชื่อสุชาติร้อย
ผู้กองชูชาติ
ผู้กองสุชาติโทรมาแต่ผู้กองสุชาติใช้ไปกี่ปีแล้ว
ร้อย 6 ปี6 ปีครับ
6 ปีกว่ายังไม่พังเนาะ
ครับครับ
<laughs> ยังใช้ได้อันนี้ครับผมได้กับลูกค้าเก่าพี่น้องนะเพิ่นก็แนะนำกันไปสิแหละ
สุดยอด
ถ้าไม่ดีก็คือสิบ่บอกต่อเนาะท่านเนาะ <laughs> นี่ก็แต่ว่านี่ เสียบการน้ำร้อนเลยทำงานหนักถ้าเราถอดการน้ำร้อนจะหยุดเลยอันนี้ทำงานหนักก็คือ ทำงานพัดลมเนี่ยทำงานอัตโนมัติเพราะว่าตอนนี้ก็คือ เป่าเพื่อไม่ให้ MOSFET ทำงานหนัก เพื่อให้มันเย็นเพราะว่าเสียบการน้ำร้อนนี่ครับพี่น้อง เท่ากับหม้อหุงข้าวเลยนั่นนี่แม่นบ่ท่านใช้โซล่าเซลล์มาท่านรู้เนาะ เนี่ยมันกินงานมันกินไฟเยอะไหมหม้อหุงข้าว <laughs> ครับครับ เป็นกองใช่ไหมอันนี้คือเรา test กำลังสูงสุดเนาะให้เพิ่นเบิ่ง ต้องแบ่ง เรียกว่าต้อง บริหารเนาะต้องอันนี้คือลองให้ท่านเบิ่งว่า โอ้จ่ายเงินเลยบ่ครับโอ้ขอบคุณครับผม
จ่ายเลยครับจ่ายเลย ฝีมือฝีมือ
<laughs> แล้วท่านดีแล้วเพิ่นก็บอกต่ออีก
นำนั่นนำ
นับ
มา
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดวิดีโอก่อนเดี๋ยวผมใส่กระเป๋าเสื้อไว้เนาะท่านชื่ออะไรเนาะ
ไม่บอก
ตำรวจเกษียณเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าระดับใหญ่อยู่
ชื่อลงไปก็เสีย
<laughs> หนูไว้เกษียณดีกว่า นะครับผมก็มาเฮ็ดให้เพื่อนนั่นแหละตามที่ผู้กองสุชาติเพิ่นแนะนำมาเพิ่นก็ใช้ของผมมา6 ปีบริการมา6 ปีก็ใช้ทุกอย่างเนี่ยเข้า search เบรกเกอร์อันเก่าไปเลยครับผม แต่ก่อนเพิ่นก็ คือถ้าไม่อยากไปเสียค่าไฟแล้วก็รบกวนเพื่อนบ้านเนาะดึงไฟเข้ามาใช้เดือนนึงกี่ร้อยอ่ะ ไม่เท่าไรหรอกแต่ว่าบางทีเราเกรงใจเขาใช่ไหมอยากอยู่คนเดียวเพราะว่าแกมีสวนไร่แบบ บ้านสวยมาตอนกลางวันที่ผมถ่ายให้ดูน่ะ บ้านแบบบ้านพักตากอากาศมาท่านเนาะไม่เกษียณเนาะดูทีวีเปิดพัดลมสบายแบบนี้ แต่ว่าที่ผมบอกแหละถ้าเราไปเปิดเยอะมันก็ไม่ถึงเช้า กลางคืนก็เอาพัดลมสักตัวหลอดไฟสักหลอดทีวี แต่ทีวีเนี่ยจริงๆ ผมแนะนำให้ท่านไปเปลี่ยนเป็น LED เนาะอันนี้มันสปอตไลท์ใหญ่กินเยอะ เห็นไหมแล้วก็แรงกระเพื่อมมันดูท่านดูเฮิร์ตในโทรศัพท์ ความถี่มันสูง อีกอย่างมันเป็นความถี่ของอินเวอร์เตอร์ด้วย แต่ถ้าเป็น LED มันไม่กระเพื่อมเด้เพราะว่ามันกินกำลังไฟน้อย นั่นเลยครับ อันนี้ก็กระชากเปิดทีนึงเนี่ยพึบทั้งบ้านเลยกระพริบ <laughs> แต่มีหลักการให้แกเปิดอยู่ก็คือ กดสองครั้งกดที่แรกปุ๊บแล้วก็ปิดเลย เพราะว่ามันจะประจุไฟก่อน แล้วกดที่สองก็คือยาวใช้ยาวๆ เดี๋ยวรอกาน้ำร้อนตัดแล้วก็ พัดลมจะหยุดผมเทสแต่เบิ้งตอนนี้ทำงานหนักเพราะว่าถ้าทำงานหนักพัดลมจะทำงานถ้าผมถอดนะพัดลมจะหยุดเลย เดี๋ยวรอพักหนึ่งตอนนี้บูทอยู่ ครับ ทีนี้ถ้าถอดปุ๊บการน้ำร้อนตัดนี่ก็จะหยุดการทำงานในพัดลม นะครับ เย็นแต่ว่าโฟอากาศก็คือแต่ผมดูดเนี่ยอากาศจะขึ้นข้างบนนะครับ เป็นหลักการของ เรียกว่าถูกสูตรนะครับ เพราะว่าการระบายไอหรือว่าควันหรือว่าไฟจะตั้งขึ้นข้างบนแล้วก็ติด ใช่อากาศร้อนจะลอยข้างบนเนี่ยท่านเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์มาจนเกษียณไปเที่ยวท่านเที่ยวเดือนละครั้งไอเดือน ปีละ12 เดือนมีนะครับนี่เป็นเกษียณนี่กันตำรวจด้วยกันเกษียณก็โอ้ไปทุกจังหวัดเลยเนาะท่านเนาะ เขาเป็นครูขออภัยครับ เป็นผอ.นี่แหละเพิ่นก็ไปเที่ยว ปีละ12 เดือนแล้วอ่ะ <laughs> ไปทุกที่พาลูกพาเมียเราไปฮะเพิ่นก็ใส่โซลาร์เซลล์มาก่อนเพิ่น แนะนำท่านเพิ่นนะแล้วก็ผู้กองเพิ่นก็แนะนำให้ผมมาติดตั้งให้พร้อม นะครับ นี่ก็10,000 กว่าบาทลดให้เรานำนะครับ ผม ก็นี่ในห้องน้ำไฟทุกอย่างนะครับเพิ่นก็เตรียมพร้อมไว้แล้วไว้เกษียณตามที่เพิ่นมักเพิ่นชอบแล้ว อ่ะเดี๋ยวกันดินกันฝ้ากันกาวเดี๋ยวเสียบกันน้ำร้อนให้เดือดสักหน่อย น้ำเยอะหลายโพดขอที่ว่ากินไฟกลางคืนเนาะแต่เทสให้ดูนั่นแหละ อันนี้ก็อุ่นแล้วนี่ ขึ้นไอละ
เอาใช้ได้
เอาแค่อุ่นก่อน เอาห่อนปึ๊บปึ๊บลวกมาม่าได้แล้ว ลงกันดินกันกาวนะครับให้เพิ่นป้องกันฟ้านี่ งานลูกค้าก็โทรตามแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม แท่งกาวเนาะนี่ ปลอดภัยหายห่วงไม่มีฟ้าแน่นอนป้องกันตะพ่นโซลาร์เซลล์แต่ท่านดูแลยาให้สายมันขาดเด้อ แล้วนี่ก็ สนใจก็โทรสอบถามกันตะพ่นโซลาร์เซลล์ก็ครับตามคลิปเดี๋ยวให้เบิ้งวิวกลางคืนของเพิ่น บ้านนอกดาว ครับ นี่ครับโอ้งามเลยพี่น้อง บ้านภาคตากอากาศนี่นะบ้านสวยเลยนะ นี่ครับผม
เขาทาน
นะครับ อ๋อเดี๋ยวเราก็ไปตามคิวงานต่อนะครับผมรับประกัน1 ปี ทั้งแบตเตอรี่แผงรับประกัน15 ปีนะครับ แบตเตอรี่1 ปี boost 1 ปี ยกเว้น อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์กับตัว1,000 กว่าบาทจะโม่ให้นะครับก็บ่รับประกันเสียก็ซื้อไหมพี่น้องเนาะ สนใจก็โทรสอบถามตามนี้นะครับผม กันตภณโซล่าเซลล์ มึงด้านหลังเพิ่น อ่ะ นี่ครับมีตลอดยาวๆนะเอาขอบคุณครับผม